เออบาดนี่ ขี้ตมนะบาดนี่ มีขี้ตมเนาะบาดนี่ เป็นจังไดเนาะบาดนี่ โอ้ย ตายโลดบาดนี้คือมีขี้ตมบาดนี้ ล้างรถมาใหม่ๆนี่ถ้าเฮาข้ามไปนี่ ล้อรถเปื้อนขี้ตมนี่เมียต้องด่าเฮาแน่ๆเลย เป็นจังไดเนาะบาดนี้ โอ้ หรือว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ หรือว่าเฮาสิยกรถข้าม บ่ได้อีก ล้อหน้าบิดก็ต้องเหลือล้อหลังบาดนี้ ต้องเหลือล้อหลังบาดนี้โอ้คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว นี่ นี่ มันมีขี้ตมมันมีขี้ตมเราต้องตักน้ำออก ตักน้ำออกปึ๊บบาดนี้น้ำแห้งเราก็จั่งค่อยขี่รถผ่านบาดนี้ บ่เปื้อนเมียจั่งสิบ่ด่าบาดนี้โอ้ยแบบจังแนวนี้ ตักออกตักออกตักออก ตักน้ำออกซะก่อน ตักน้ำตักน้ำ ขนาดเบิดจักบาด เอ้ ตักน้ำออกเบิดแล้วมันคือยังเปียกอยู่บาดนี้ จั่งใดบาดนี้มันก็ต้องเปื้อน มันก็ต้องเปื้อนล้อคือเก่า ตักน้ำออกแล้วยังเปียกต้องเปื้อนล้อคือเก่าโอ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้ว เราเอาผ้ามาห่อแล้วเราก็ขี่รถผ่านบาด บ่เปื้อนเมียบ่ด่าแน่นอนบาดนี้ โอ้ย คักวิธีนี้ลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม เปื้อนอยู่บ่เปื้อนอยู่บ่ โอ้ บ่เปื้อนบ่เปื้อนโอ้วิธีนี้ผ่าน แจ๋ว
Okay. Yeah.